ไปกันที่จังหวัดสตูลนะครับ จังหวัดสตูลนำหน่วยแพทย์พอสวบริการประชาชนอำเภอท่าแพเพื่อให้บริการประชาชนในถิ่นทุรกันดารได้เข้าถึงการให้บริการสุขภาพครับ นายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนำหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดสตูลออกให้บริการประชาชนที่โรงเรียนบ้านสาครพิทยาคารหมู่ที่สี่บ้านสาครเหนืออำเภอท่าแพเพื่อช่วยเหลือในการรักษาป้องกันส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลคมนาคมให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการด้านทันตกรรมการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองโดยมีเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมออกปฏิบัติงานนะครับโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้มอบถุงทานน้ำใจของเหล่ากาชาดให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับ